กลับมาติดตามอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกันหน่อยนะคะหลายคนเป็นห่วงทีเดียวนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการระบาดของโอมิครอนนะคะแล้วก็กำลังก้าวเข้าสู่ปีใหม่แบบนี้นะคะททท.ก็ออกมาตรการแล้วล่ะค่ะแล้วก็จับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยนะคะหลังจากปีใหม่กลับมาเนี่ยสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเขามีการแบ่งสภาวะการออกเป็นการระบาดมากกับระบาดน้อยด้วยนะคะเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ นายพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่าหลังเทศกาลปีใหม่หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องจะประชุมกันเลยนะคะตั้งแต่ 4 มกราคม 2565 เพื่อประเมินสถานการณ์โควิด -19 โดยเฉพาะการระบาดของโอมิครอนค่ะซึ่งจะพิจารณาปลดล็อกการระงับการลงทะเบียนอนุญาตให้นักท่องเที่ยวยื่นขอ Thailand Pass ประเภท Test and Go และ Sandbox หากสถานการณ์ดีขึ้นแต่ถ้าสถานการณ์เปลี่ยนนะคะภาครัฐต้องขยายระยะเวลาและผลักดันให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไทยผ่านภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ค่ะ ด้านของนายยุทธศักดิ์สุภสรค่ะผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.นะคะบอกว่าช่วงเทศกาลปีใหม่คือ 31 ธันวาคมถึง 3 มกราคมเป็นช่วงเวลาที่คาดการณ์การท่องเที่ยวในประเทศโค้งสุดท้ายของปีนี้และแนวโน้มปี 2565 ว่าจะเดินหน้าหรือชะลอตัวเนื่องจากมีตัวแปรใหม่เกิดขึ้นก็คือโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนแบ่งเป็น 2 กรณีค่ะคุณผู้ชมกรณีแรกนะคะหากโอมิครอนยังไม่ทวีความรุนแรงหลายพื้นที่สามารถจัดงานเขาดาวได้ค่ะอยู่ในช่วงการใช้สิทธิมาตรการโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3 และคนละครึ่งการจัดกิจกรรมกระตุ้นท่องเที่ยวนะคะก็จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้คนออกมาท่องเที่ยวได้มากขึ้นค่ะ แต่หากเป็นกรณีที่2นะคะคือโอมิครอนทวีความรุนแรงก็ต้องงดจัดเทศกาลปีใหม่เขาดาวส่งผลกระทบต่อท่องเที่ยวแล้วก็ฉุดให้เศรษฐกิจในประเทศตกอยู่ในภาวะหดตัวนะคะเพราะว่ากำลังซื้อของประชาชนยังไม่กลับเข้าสู่ระดับศักยภาพที่จะใช้จ่ายได้เหมือนก่อนเกิดวิกฤตโควิดทำให้จำนวนครั้งในการเดินทางนั้นลดลงก็คาดว่าการท่องเที่ยวในประเทศจะกลับมาอยู่ในภาวะซบเซาอีกครั้งค่ะคาดว่าสถานการณ์ท่องเที่ยวท้ายปีก็จะแผ่วลงกว่าช่วงวันหยุดก่อนหน้านะคะผนวกกับภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวต่อเนื่องประชาชนระมัดระวังการใช้จ่ายทำให้การเดินทางอยู่ที่ 2.63 ล้านคนรายได้ทางการท่องเที่ยวค่ะ 8,040 ล้านบาทแล้วก็ในเรื่องของอัตราการเข้าพักนะคะเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 48 เท่านั้นค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN 16 ค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดทุกรายการสด คลิปวิดีโอ และอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ